ล่าสุด YG จัดงานให้ลิซ่าแล้วรับรองว่างานนี้ปังสะเทือนทั่วโลกอย่างแน่นอน ท่ามกลางกระแสดราม่าที่แฟนๆของลิซ่าBLACKPINKกำลังเดือดดาลและกล่าวหาว่าต้นสังกัดอย่าง YG เลือกปฏิบัติหลังไม่ยอมให้ลิซ่าไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคเหมือน member อีก 3 คน โดยเหตุผลที่ CEO จากบุลการีแบรนด์หรูที่ลิซ่ารับหน้าที่ Global Brand Ambassador เปิดเผยผ่านแถลงการณ์ว่าต้นสังกัดอย่าง YG ห่วงเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ก่อความหัวร้อนให้แฟนๆทั่วโลก จนหุ้น YG ดิ่งลงติดลบทันตาเห็น แต่ล่าสุดสถานการณ์ของลิซ่าอาจจะเริ่มดีขึ้น หลังมีรายงานว่าลิซ่าBLACKPINKจะไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ ComPlex รายการบันทึกขวัญใจผู้ชมวัยทีนของสหรัฐอเมริกา ที่มีรูปแบบรายการที่นำแขกรับเชิญมาสัมภาษณ์ ทำกิจกรรมและช้อปปิ้งแบรนด์ต่างๆ ร่วมกับบรรดาเซเลบและคนดังต่างๆ ซึ่งไม่เคยมีศิลปินเคป๊อปคนไหนที่ได้ไปร่วมรายการนี้มาก่อนเลย ซึ่งว่ากันว่าโปรเจกต์นี้จะทำให้ลิซ่ามีชื่อเสียงในอเมริกาเป็นวงกว้าง ตีตลาดวัยรุ่นอเมริกาได้ดีมากขึ้น และแน่นอนว่าปังสะเทือนทั่วโลกชัวร์ รายการออกอากาศในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ ว่าแต่ YG จัดงานดีๆแบบนี้ให้ลิซ่าแล้ว แฟนๆจะหายงอนกลับมาคืนดีกันหรือเปล่า